ที่ 11 มีนาคม
Round 3.
ก็จะมีการถ่ายทอดสดแบบนี้เหมือนเดิมครับคู่เอกนำรายการวรพลเกียรติชัชนันท์ครับเจอกับดามอลันชัย 138 ปอนด์อารคามแสงมรกตจากตุรกีครับเจอกับสมิงดงเดชไฟฟ้าก็สามารถติดตามชมกันได้อ่ะบนเวทีตอนนี้ยกที่ 3 ครับท่านผู้ชมครับ
ดุเดือดแล้วค่ะพี่แมน
เอามา
สาดแข้งกัน
โอ้ย
บอกแล้วว่าซีนวีโอแกยิ่งโดนแกยิ่งดุแกยิ่งโหดค่ะ
ออก เอามาโดนแข้งเข้าไปเต็มๆครับแต่ว่าเดินเข้าหา ดูว่าจะหยุดไอ้หนูวัย 14 ได้หรือเปล่า เพชรพรชัย ชกในเกมตั้งรับครับวนออกซ้ายทีขวาทีไม่เป็นเป้านิ่ง พยายามก่อนใน สู่ในครับ แยกออกมา
ซีนวีโอหันไปมองพี่เลี้ยงนิดนึง
ยังเดินเข้าหาครับเอามา ซีวิโอ มาตื้อดีเหลือเกินครับ ไอ้หนูจากเมืองมักเซยประเทศฝรั่งเศส นี่ก็มาซ้อมอยู่ที่เกาะสมุยมาอย่างต่อเนื่องเลยครับเข้ามานี่โดนแข้งของเตะให้รู้จักเลยรู้จักหรือยัง โอ้โห
Go to the corner. Go to the corner.
โดนศอก โดนศอกเข้าไปครับโอ้โหครับเพชรพรชัย เรียบร้อยเลยครับ
กรรมการยุติการชกเลยค่ะ หนูน้อยซีนวีโอ
โอ้โห โดนศอกของซีวิโอระยะประชิดเข้าไปครับเต็มๆครับ ร่วงเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเตะอยู่ดีๆครับ เพชรพรชัย มาไปโดน ศอกระยะประชิดร่วงเลย โอ้ยังไม่หายมึนเลยครับเพชรพรชัยยังไม่หายมึน
แต่ต่อยสนุกต่อยดุเดือดทั้งคู่นะคะ
Ladies and gentlemen, after the referee stop the fight, we have the winner way by technical knockout on round 3. Red corner, ซินวิโอ ยอดยุทธมวยไทย from France.